รายการที่ 6 ครุฑเฉียงมาทั้งสิ้น 6 เหรียญ ครุฑเฉียงนี่เลย ครุฑเฉียงรับซื้อเหรียญละ ครุฑเฉียงรับซื้อเหรียญละ10 บาทค่ะ ครุฑเฉียงเขาจะมี2 พ.ศ. เนาะ2520กับ2522ราคารับซื้อเท่ากัน เนี่ยค่ะ ครุฑเฉียง2522และ2520อันนี้จะมีเนี่ยมีทั้ง2 พ.ศ.แหละเห็นไหมคะ20ก็มี22ก็มี ครุฑเฉียง ครุฑเฉียงหมายถึงครุฑข้างนะคะเหรียญครุฑนี้เขามีปี24ด้วยนะคะทุกคน ครุฑเฉียงพ.ศ. 2522และ2520รับซื้อเหรียญละ10 บาทและเหรียญครุฑเฉียง เหรียญที่หายากมีราคาหลายหมื่นบาทคือครุฑเฉียงปี2524เขามีจริงนะคะดูที่พ.ศ.ผลิตอะค่ะตรงนี้นะคะอันนี้คือ22อันนี้คือ20และพ.ศ.ที่หายากที่เขาเล่นหากันในราคาแพงก็คือ2524ค่ะดูตรงนี้แหละค่ะเลข2เลข4 2524มีจริงค่ะมีจริง ลองดูนะคะเผื่อหลงติดไปกับ ในระบบหมุนเวียนเผื่อหลุดมาถึงมือเราเนาะเราก็โชคดีเลยนะคะครุฑเฉียง2520และ2522รับซื้อเหรียญละ10 บาท2524รับซื้อราคาหลักหมื่นนะคะครุฑเฉียงแบบนี้เลยเหมือนกันทุกอย่างนะคะราคาหลักหมื่นดูต่อ ค่ะ รายการที่7 1 บาทครุฑนี่ค่ะบาทครุฑปี2517เหรียญ1 บาทครุฑ มา13เหรียญเหรียญละ20 บาท260 บาทนี่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 13ครบค่ะ นะคะเนี่ยค่ะง่ายต่อการเช็คของป้านาถเลยค่ะ อันนี้ก็จะมีบินบ้างนะคะตามกาลเวลาเนาะสวยบ้างบินบ้างเห็นไหมคะก็คล้ากันเหรียญนี้สวยมีขาแว่นนี่เหรียญนี้บินโอเคก็ไม่ว่ากันครึ่งครึ่ง ค่ะสวยไม่สวยก็คล้ากันไป เหรียญครุฑพ.ศ. 2517เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดค่ะเหรียญครุฑพ.ศ. 2517รับซื้อเหรียญละ20 บาทเหรียญครุฑรับซื้อทุกเหรียญนะคะทุกเหรียญที่เป็นครุฑครุฑบาท17ครุฑ10 บาท2สีครุฑตรงครุฑเฉียงครุฑเก้าเหลี่ยมรับหมดค่ะนะคะเหรียญที่ยังพอขายได้ก็จะมีครุฑนี่แหละค่ะแต่ตอนนี้ก็อืดแล้วนะคะอืดบอกเลยว่าอืดอืดมากนะคะฝืดขึ้นคอหืดขึ้นคอวันมีอยู่วันที่ป้านาถรับซื้อไว้ 10,000 บาทที่ทำคลิปไปหลายคนก็คงเห็น500เหรียญนะคะ10,000 บาทขายกำไรได้เท่าไหร่รู้ไหม 800 บาทขายไป 10,000 กับ 800 บาทหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะเหลือกำไรอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 500 บาท ไม่เกิน 500 บาทนี่ต้นทุน 10,000 บาทนะคะทุกคน 10,000 บาทกำไร 500 บาท โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบ เนาะชั่วโมงนี้ก็เอาอะค่ะ ได้เท่านี้ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยเนาะ